ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโปที่นี่สถานีบ้านโป่ บริสาทที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิทธิของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถทางชลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่252ต้นทางสถานี รถทีริขสุดปลายทางสถานีทบุรีค่ะขอความการุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนืน่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกสถานีคลองบางตาน สถานีพรมเดือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดิน